ไม่จำกัด
กว่า สิบสาม ปีที่ป้านงต้องนั่งอยู่แต่บนแคร่ไปไหนไม่ได้ จากอุบัติเหตุล้มก้นกระแทกพื้นอย่างแรงในขณะล้างจานทำให้กระดูกสันหลังทับเส้นประสาทช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และขับถ่ายไม่รู้ตัว และมีแผลกดทับบริเวณก้นที่เกิดจากการนั่ง ทุกวันนี้ป้านงต้องนั่งอยู่บนกระโถนที่เจาะไว้ใต้แคร่เพื่อความสะดวกของลูกสาวในการดูแล เพราะต้องออกไปทำงาน
เราก็ไปซักนั่งซักผ้าแบบมันนานไปหน่อยเราก็ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วเราไม่ได้เกาะอะไรอ่ะ แล้วก็ก้นจำบักมาก็มานั่งที่เรานั่งซักผ้า ก็เลยเดินไม่ได้ทีนี้ คานเอาเลยอ่ะ ก็มาพอต่อแตะต่อแตะได้หมอก็มาหาหมออะไรต่ออะไรมาก็พอต่อแตะต่อแตะได้พอหูมันไม่ไหวเลยปวด ร้องเลยไม่ไหว มันตรงนี้มันก็ไม่มีแรง ตั้งแต่สะโพกนี่ก็ไม่มีแรง นี่เราก็ไม่ค่อยได้ยันได้ยนก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยอย่างเงี้ยแปรไปหมด
ป้านงมีลูกสามคน คนโตแม้จะเป็นผู้ชายแต่ช่วยเหลืออะไรป้านงไม่ได้ ดูคล้ายคนสติไม่ดี ลูกชายคนเล็กก็แยกครอบครัวออกไป จะมีก็แต่ลูกสาวคนกลางที่จะพอดูแลให้ความช่วยเหลือแม่ได้ หาข้าวให้แม่กินก่อนจะออกไปทำงานเป็นแคดดี้ที่สนามกอล์ฟกลับมาก็เก็บของเสียที่แม่ขับถ่ายไว้ไปทิ้ง
หมอเขาก็บอกกระดูกทับเส้นค่ะ ตอนแรกหมอเขาจะผ่าแต่นี้แม่เขา เขาบอกหมอเขาบอกว่าถ้าผ่าก็ไม่หายแม่เขาก็เลยไม่ผ่าเขาก็เลยกลับบ้าน
บ้านที่อาศัยปลูกอยู่ในที่ของคนอื่นก็ใกล้ต้องย้าย เพราะเจ้าของเดิมขายที่ หากต้องไปอยู่ที่ใหม่ก็ต้องเสียค่าเช่า แล้วจะเอาที่ไหนกิน เพราะอาชีพรับจ้างแบกถุงกอล์ฟก็คงไม่มีเงินเหลือพอไว้เช่าบ้าน บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนอีก สองพันห้าร้อย บาท เพื่อให้ป้านงไว้เป็นทุนยังชีพต่อไป